จ้าเพื่อนๆจ้า กะยายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์หรือส่วนทุกชิ้นส่วนค่ะ ทุกชิ้นส่วนที่ยายน้องจะได้ห่อได้ทำภายในมื้อนี้นะคะ ก็คืออาหารการกินทุกอย่างที่เฮาจะห่อเป็นข้าวสากค่ะเพื่อนๆจ๋า ที่เอิ้นว่าห่อข้าวสาก ห่อข้าวสาก ว่ามันมีอีหยังแหน่ มีอีหยังแหน่ นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ยายน้องก็จะเฮ็ดให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งค่ะ ส่วนที่มีก็คือมีทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารการกินค่ะ อาหารการกินที่เฮาสิห่อไปให้เพิ่นนะ ห่อไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ กะผลไม้ค่ะ ผลไม้ต่างๆ มีทุกอย่างค่ะ มีหลายอย่างค่ะ ก็มีหมากสีดานะคะ มีหมากลองกองนะคะ หมากแอปเปิ้ล หมากแอปเปิ้ล <laughs> หมากแอปเปิ้ล <laughs> ก็หมากแอปเปิ้ล แล้วก็มีไอ้บักทันนะคะ บักทัน แล้วก็ค่ะ องุ่นนะคะ เงาะ ค่ะ บักขาม บักขาม บักนาวค่ะ สำหรับบักส้มนะคะ สำหรับส้ม ส้มก็คือบักนาวกับบักขามนะคะ มีพริก พริกหน่วยค่ะ มีถั่วค่ะ มีถั่ว ถั่วสดๆ ถั่วดิบๆนะคะ ถั่วดินนะคะ ถั่วดินค่ะ ก็มีบักบกค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือบักบกนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ย บักบก บกที่ผ่าแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่คือบักบกนะคะ ค่ะ ยายน้องถ่ายให้เพื่อนๆเฮาเบิ่ง นี่คือบักบกค่ะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีบักเขียบนะคะ มีบักเขียบค่ะ มีนึ่งกอยค่ะ มีนึ่งกอยนะคะ ค่ะ ก็มีมะกอกนะคะ มีบักกอก มีไอ้นึ่งมันนะคะ มีนึ่งมันค่ะ มีนึ่งบักอึนะคะ มีนึ่งบักอึ มีส้มโอค่ะ มีส้มโอ แล้วก็มีส้มโอค่ะ มีส้มเขียวหวานนะคะ มีส้มเขียวหวาน นี่คือผลไม้ ผักผลไม้ต่างๆ อยู่นี่นะคะ อยู่นี่ค่ะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนึ่งกอยนะคะ นึ่งกอยค่ะ นี่คือกอยนะคะ กอย นึ่งกอยค่ะ เพื่อนๆจ๋า นี่คือกอย กอยแล้วก็ข้าวตกแตกนะคะ นี่ข้าวตกแตกหรือข้าวกระยาสารทที่เพิ่นเอิ้นกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ค่ะ ส่วนสำคัญอีก คือมันสำคัญทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเด้อค่ะ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็คือถั่ว ถั่วขั่วค่ะ เพื่อนๆจ๋า นี่ถั่วขั่วนะคะ ถั่วขั่วแล้วก็มีเกลือค่ะ มีเกลือ เกลือขาดบ่ได้ค่ะ เกลือเนี่ยต้องมีค่ะ เกลือค่ะ อันนี้ก็คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ ก็คืออาหารการกินของเฮาแหละค่ะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ อันนี้ก็คือแกงเห็ดค่ะ นี่คือกับข้าว กับข้าวที่แม่ยายน้องลาวมักที่สุด ลาวมักที่สุดก็คือแกงเห็ดนะคะ ยายน้องก็พยายามหาเห็ด หาเห็ดมาไว้ ใส่ตู้ไว้ ไว้ถ้าใส่ห่อข้าวสากข้าวหยังไปให้แม่นะคะ นี่คือเพิ่นมักแบบนี้ เพิ่นมักชนิดนี้หลายที่สุดค่ะ ซึ่งแม่ก็เคยสั่งไว้นะคะ แม่เคยสั่งไว้ก่อนที่แม่สิเสียชีวิตหยัง แม่ก็บอกว่าแม่น่ะ แม่ก็อยาก ที่แม่มักที่สุดก็คือแกงเห็ด อย่าให้มันขาดเด้อลูกเอ้ย พยายาม คันมันมีเห็ดมีหยังก็เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ให้ ไอ้เพิ่นเอิ้นว่าบรรพบุรุษเฮานะคะค่ะคือแกงเห็ดนะคะแกงเห็ดคือขาดบ่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะต่อจากนั้นก็คือแจ่วค่ะแจ่วบักพริกซึ่งมื้อนี้ยายน้องก็เอาพริกสดค่ะตำเป็นแจ่วบักพริกด้านเนี่ยเพิ่นเอิ้นบักพริกด้านเนาะค่ะเนาะสำหรับไอ้ลาวเฮานะคะเพิ่นเอิ้นตำแจ่วบักพริกด้านนะคะ <laughs> ซึ่งยายน้องก็บ่เฮ็ดไอ้ บ่เอาพริกป่นนะคะเพราะว่าพริกป่นยายน้องจะเอาไปเฮ็ดใส่ห่อข้าวใหญ่ก็เลยเอาพริกด้านตรงนี้นะคะเขาเอิ้นบักพริกด้านนะคะ หรือ ไอ้บักพริกสดค่ะตำพริกสดนะคะเพื่อนๆค่ะต่ออย่างนั้นก็ ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าค่ะเพื่อนๆจ๋าคือปลาร้า นี่คือปลาร้าสับนะคะปลาร้าที่ยายน้องค่ะนี่ปลาร้าก็ต้องมีปลาร้าใส่น้ำนะคะมีปลาร้าค่ะแล้วก็มีไอ้ ขนมข้าวต้มค่ะมีข้าวต้มมีกล้วยนะคะมีกล้วยซึ่งเราก็ปาดเป็นชิ้นๆนะคะข้าวต้มเราก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อจะใส่ในห่อข้าวสาก ไปส่งเพิ่นไปส่งเพิ่นมื้ออื่นซึ่งเพิ่นเอิ้นว่า ก็คือความสำคัญของประเพณี การเฮ็ดบุญข้าวสากของเราก็คือปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งค่ะซึ่งเพิ่นเอิ้นว่าไอ้ โลกมนุษย์ โลกมนุษย์ค่ะโลกมนุษย์ โลก เมืองนรกเมืองสวรรค์ค่ะเพิ่นเปิดให้นะคะเพิ่นจะเปิดให้ผี ในนรกหรือผี ต่างๆค่ะที่เพิ่นถือว่าคือเพิ่นเป็นการนะคือความเชื่อถือนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเด้อค่ะเด้อในการรับชมรับฟังค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งก็มันก็เป็นประเพณีที่เฮานับถือกันมาเฮ็ดกันมาแต่เนิ่นนานค่ะจนเพิ่นได้เอิ้นว่าบุญข้าวสากคือบุญเดือน10นี่ล่ะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็ ให้เฮาเฮ็ดไปเพิ่นเพราะว่าเพิ่นในมื้อนั้นเพิ่นจะเปิดนะเพิ่นเอิ้นว่านรกสวรรค์จังซี้ค่ะเพิ่นเปิดนะเพิ่นเปิดเพื่อให้ บรรพบุรุษหรือให้ญาติๆเฮาค่ะที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะคะเพิ่นจะเปิดให้มาเอาอาหารการกินนะคะแม้กระทั่งพวก ที่เพิ่นจะอยู่ภพใดภูมิใดคือเพิ่นปล่อยมาเบิดค่ะเพิ่นปล่อยมาหมด ค่ะบ่ว่าจะอยู่ภพใดบ่อยู่ภูมิใดนะคะเพิ่นจะปล่อยมาเบิดเพิ่นเอิ้นว่าปล่อยสัตว์โลกค่ะเพิ่นเอิ้นปล่อยสัตว์โลกหรืออิหยังอะเพิ่นเอิ้น ยายน้องก็เอิ้นบ่ถูกค่ะ <laughs> เอิ้นบ่ถูกตรงนี้นะคะค่ะเพิ่นก็เอิ้นว่าปล่อยมาเอาค่ะปล่อยไอ้ อิหยังก็จั่งหมอลำเพิ่นลำจั่งซี้ล่ะ เพิ่นลำให้เฮาฟังล่ะค่ะ เพิ่นลำน่ะก็คือตำนานที่เพิ่นเอามาลำให้เฮาฟังอีหลีเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า นั่นล่ะคือตำนานที่เพิ่นเล่าให้ฟังว่า เป็นหยังแม่จั่งค่อยมาไห้วอนไห้วอนที่เพิ่นลำอยู่นั่นน่ะค่ะ เพิ่นลำเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็แม่นนั่นแม่นไปวัดไปวามื้ออื่นก็บ่ว่าวัดใดก็จะเปิดเพลงหมู่นี้ เปิดหมอลำกลอนนี้ตลอดทุกวัดทุกบ้านนะคะ สำหรับมื้ออื่นของภาคอีสานเฮานะคะ ค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการลำแม่ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ที่เพิ่นล้มหายตายจากไปนะคะ เพิ่นมา เพราะว่าเพิ่นปล่อยปีหนึ่งเพิ่นจะปล่อยมาครั้งหนึ่งนะคะ เพิ่นปล่อย ปีหนึ่งเพิ่นจะปล่อยมาสองครั้ง คือตอนช่วงข้าวประดับดินเทื่อหนึ่ง ถ้าบ่ได้ตรงนั้นเพิ่นก็รอนะคะ เพิ่นก็จะรอ หมายถึงลูกหลานบ่ไปเฮ็ดให้ช่วงข้าวประดับดินนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ช่วงข้าวประดับดินค่ะ เพิ่นก็จะรอ เพิ่นก็จะรอนะคะ รอไอ้อาหารการกินจากลูกจากหลานนะคะ รอคือรอบุญเดือน 10 บุญเดือน 10 คือบุญข้าวสากนี่แหละค่ะ คือเพิ่นรอ เพิ่นรอตรงนี้นะคะ ซึ่งเพิ่นก็ เพิ่นลำ เพิ่นเปิดแต่เทื่อละเทื่อเนาะค่ะ โอ้ย ฟังแต่เทื่อละเทื่อค่ะ น้ำตาย้อย น้ำตายั่ง คิดฮอดพ่อฮอดแม่ คิดฮอดพี่ฮอดน้องเฮานะคะ เพื่อนๆ จ๋า นั่นล่ะค่ะ คิดฮอดเพิ่น คิดฮอด ย้านเพิ่นบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นแต่งกลอนลำมา เพิ่นมาแต่งคือแท้ค่ะ ฟังแล้วมันกินใจ มันกินใจอีหลีค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็อยากให้เพื่อนๆ เฮาได้ยินได้ฟังอยู่ แต่ว่ายายน้องก็บ่กล้า ย้านมันติดลิขสิทธิ์ ย้านมันหยังอิหยังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เพื่อนๆ ก็คือหาฟังได้ทุกที่ล่ะค่ะ คือไอ้เพิ่นเอิ้นกลอนอิหยังกันล่ะ ของบุญข้าวสากนะคะ บุญข้าวสากนะคะ กลอนหมอลำกลอนของบุญข้าวสากเพิ่นก็ เพิ่นจะลำว่าแม่นี่คือมาถ่าเอา หิ้วกะต่าน้อยค่ะ เพิ่นว่าพอถึงเวลาเพิ่นจะลั่นฆ้องเนาะค่ะ เพิ่นจะลั่นฆ้อง หรือเพิ่นลั่นกลอง หรือเพิ่นเตือนพวกสัตว์นรกต่างๆ นะคะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นจะเตือนค่ะ คือไอ้ยมพิบาล หรืออิหยังที่เพิ่นเว้านะคะ นะ ก็คือก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋า ซึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นปล่อยเนาะค่ะ เพิ่นปล่อยมา ปล่อยปีหนึ่งเพิ่นปล่อยมาครั้งหนึ่ง ก็มียายผู้หนึ่งค่ะ ยายผู้หนึ่งลาวฟ้าว ลาวย้านลาวบ่ได้ <coughs> ลาวอยากมาก่อนหมู่ ลาวมาก่อนหมู่ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาลาวหิ้วกะต่ามาเลย แต่เพิ่นบ่ทันได้ปล่อย ลาวลอยมาก่อนเลยว่าซั่นเถาะ บัดนี้ยมพิบาลเพิ่นก็เลย ไอ้อิหยังก็ล่ะค่ะ เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดก็ล่ะ เพิ่นก็เลยแบบคำเว้าของเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า ฟ้าวไปก่อนหมู่หลาย โอ้ย อย่าให้ลูกให้หลานมาอยู่มากินมาทานให้นะแม่ เพิ่นว่าเนาะ อย่าให้พ้อ อย่าให้เห็นลูกเห็นหลานเด้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าบั่นเถาะ เพิ่นว่าไว้หั่นเถาะ บัดนี้ยายนี่ลาวก็มา ลาวก็ห้าวก็ซื่นเนาะ ลาวอยากได้หลาย ลาวอยากได้ ลาวหิ้วกะต่ามา ว่าลูกเต้าสิเอามาให้ลาวเถาะ ลาวก็ไปนั่งถ่าบัดเนี่ย เอาบ่ทันโดนเพื่อนๆ เขาก็มาเนาะ มากันเยอะแยะ ผู้ใดก็มา มากับผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นก็ลูกหลานเขาก็ไปเบิดเนาะค่ะ ลูกหลานเพิ่นก็ไปเบิดสู่คู่สู่คน เอาข้าวสาก เอานี่ล่ะค่ะ เอาเพิ่นเอิ้นว่าห่อข้าวห่อน้ำเนาะค่ะ ไปส่งพ่อส่งแม่ เพิ่นก็เอิ้นหาพ่อเนาะ ลูกหลานเอิ้นหาพ่อ เอิ้นหาแม่เด้อ อีพ่อเอ้ย อีแม่เด้อ ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นสิเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ให้มาเอาเด้อ มารับเอาเด้อ หามาให้แล้ว มีอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็จะไล่ไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาเอานะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ละค่ะ บัดนี้แม่ใหญ่นี่ลาวก็นั่งถ่าบัดนั้น ลาวก็ถ่าลูกถ่าหลานลาว คือของที่เอามานั่น ถ้าบ่แม่นของลูกของหลานเจ้าของเอาไปเฮ็ดให้น่ะ คือเอาบ่ได้ค่ะ เอาบ่ได้ มันเป็นผลบุญผลทานของไอ้ลูกหลานของแต่ละคนที่จะไปเฮ็ดให้ ที่จะไปเอิ้นให้ค่ะ บัดนี้ลาวก็หาลูกลาวเนาะค่ะ ลาวก็หาลูกลาวลืมค่ะ ลูกลาวลืม ลืมบ่ไป ก็จักว่าสิเป็นตามคำเว้าของไอ้พญายมหรือไอ้ยมพิบาลที่เพิ่นว่าน่ะ ก็บ่จักว่าเถาะ ก็ปรากฏว่าออกมาวัดจั่งซี้ก็บ่มา บ่แม่นว่าแต่งแนวมา ออกมาม่วนค่ะ ออกมาม่วน มาฟ้อนมารำม่วนเจิบเจิบ ผู้แม่น่ะนั่งเบิ่งบัดนี้เห็นลูกม่วน โอ้ยเนาะลูกเอ้ย เป็นหยังจั่งบ่แต่งมาให้แม่แน่เนาะ แม่มาหิวหลายแท้ ค่ะ นั่นล่ะค่ะ กลอนลำที่เพิ่นลำมานะคะ เพิ่นก็ไห้แล้วค่ะ <laughs> ตั้งแต่ยายน้องเว้านะ ยายน้องก็สะท้อนหัวใจค่ะ เพราะว่าฟังกลอนนี้แล้ว ยายน้องสะท้อนอีหลีค่ะ คือแม่นี่จะไห้ ไห้ ไห้เห็นลูกม่วนนะคะ เห็นลูกม่วน ลูกฟ้อน ลูกลำ ป๊าด ลูกมาม่วนแท้เนาะ เปียงบ่คิดฮอดแม่แน่เนาะ ค่ะ แม่ลาวก็ไห้ ไห้เนาะค่ะ ลาวก็เลยว่า ลูกเอ้ย ปีนี้บ่เอามา ปีหน้าเอามาให้แม่แหน่เด้อ แม่ก็สิมาถ่าเอาบ่อนเก่านี่ล่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่คือนิทานที่เพิ่นเล่า เพิ่นเล่าให้ฟัง คือพ่อแม่เพิ่นเล่าให้เฮาฟังนะคะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เป็นหยังจั่งค่อยพากันพิถีพิถันในการที่จะเฮ็ดข้าวสาก พิถีพิถันที่จะเฮ็ดไปฝากพ่อฝากแม่เฮาผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องก็เล่าให้เพื่อนๆ เฮาฟังนะคะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ ค่ะ ถึงกะขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า และต่อไปนี้เดี๋ยวยายน้องสิห่อข้าวสากก่อนค่ะ ฝนก็มาแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ้า สวัสดีจ้า